สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะ คลิปนี้จริงๆ ก็จะเป็นคลิป Q and A ด้วยเนาะเราจะมาตอบคำถามนะครับสำหรับที่เพื่อนๆทิ้งคำถามไว้นะครับสำหรับคำถามที่น่าสนใจหรือว่าคำถามที่เพื่อนๆอยากรู้ในเกม Cabal นะครับในคลิปที่เราทำการเอ่อแจกนะครับของรางวัล item code ใช่ไหมที่ทำการทำกิจกรรมกัน โดยคลิปนี้นะครับจะมี สอง ส่วนนะส่วนที่เอาคำถามบางส่วนนะครับมาเป็นเอ่อการตอบนะครับในคลิปนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของการสุ่มแจกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้ทำการคอมเมนต์ถามคำถามเข้ามากับในส่วนของคอนเทนต์แจก item code กันนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ประเภทนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วก็ยินดีกับเพื่อนๆที่กำลังจะได้รับ item code ตรงนี้นะครับสำหรับรายชื่อที่ผมจะทำการสุ่มเนี่ยไปพร้อมๆกันเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่แบบเป็นผู้โชคดีนะครับก็สามารถแคปหน้าช่อง YouTube ตัวเองนะครับที่ขึ้นชื่ออยู่ใช่ไหมแล้วก็ทักมาในเพจได้เลยนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับวันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆทุกๆยอดการเติมเงินนะครับเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน point เลยนะครับวิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา เอ ไอ ดี นะครับที่เป็น เอ ไอ ดี ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับจากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด zrcx นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะจากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม Cabal และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ยู จี Phone นะครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและก็สะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์นะครับมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมแบบไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ ยู จี Phone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบ บาทโดยแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว จี วี ไอ พี ดูนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นที่แค่วันละสองบาทเท่านั้นเองนะครับตัว จี วี ไอ พี เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นลื่นขึ้นแล้วก็สบายกว่ามากเลยนะครับยังไงถ้าใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลดตัว ยู จี Phone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะ
โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปตอบคำถามกันเนาะเรามาทำการสุ่มผู้โชคดีที่มาทำการคอมเมนต์กันในคลิปนี้กันก่อนนะครับโดยเว็บไซต์ที่ผมใช้ในการสุ่มนะครับเป็นเว็บไซต์ Pick a Winner เนาะแต่ว่าข้อเสียคือต้องบอกก่อนนะครับตอนเนี้ยในคอมเมนต์ YouTube เป็นเพื่อนๆ Account อ่ะมัน มันไม่ใช่ Account แบบ แบบเป็นชื่ออ่ะมันจะเป็นชื่อแบบเป็นคือถ้าใครที่แบบไม่เคยแก้ชื่ออย่างเงี้ยนะครับมันจะมาเป็นตัวอักษรแบบเอ่อแบบเนี่ยอย่างเป็น user จุดๆๆอะไรเงี้ยนะครับซึ่งข้อเสียคือมันทำให้แบบเวลาเราสุ่มผู้โชคดีได้ออกมาเนี่ยมันจะเป็นชื่อแบบบางคนถ้าแก้มาแล้วเป็นคุณกาเดเตอร์อย่างเงี้ยเอาโอเคก็โอเคแต่บางคนแบบเป็น user อย่างเงี้ยก็เพื่อนๆถ้าเห็นว่าเป็นรูปตัวเองหน้าตัวเองก็ทักมาในเพจได้นะนะครับแล้วก็ที่สำคัญย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผมจะขออนุญาตนะครับให้กับคนที่ถามคำถามเกี่ยวกับตัวเกมเนาะเพราะว่าเนื้อหาของเราเอ่อวิธีการแจกของเราคือการตั้งคำถามนะครับเกี่ยวกับตัวเกมปะ คนแรกครับ นะครับนี่อ่ะเป็นคุณกิติพงศ์นะครับ ฟอสกันพลังเท่าไหร่ถึงจบใจเขียวหก wave ได้นะครับฟอสกันพลังเท่าไหร่เอ่อจริงๆถ้าโดยพื้นฐานมันประมาณ สี่แสนนะครับถ้าเล่นมือแต่ถ้า auto ก็สัก สี่แสนห้าหมื่นนะครับอ่ะเดี๋ยวผม cap รูปไปด้วยแล้วกันนะครับเพื่อความชัวร์ให้เอาไปโพสต์ในเพจได้นะครับปะครับคนถัดไปครับคนที่สอง คุณ user นะครับ ซี ที ดับเบิลยู วี นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าชื่อ account YouTube คืออะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นชื่อ user เนาะนะครับถ้ารับจ้างอัปเกรดที่หลอดยังไงนะครับอัปเกรดทหารรับจ้างนะครับสามารถอัพได้ด้วยทหารที่เป็นแบบ Transcendent เท่านั้นนะซึ่งทหารรับจ้างแบบ Transcendent เนี่ยเราสามารถอัพได้นะครับด้วยการกดจัดการนะครับแล้วก็อัปเกรดตรงนี้นะครับซึ่งเงื่อนไขในการอัปเกรดนะจำเป็นต้องใช้ตัวใบทหาร Mercenary นะแต่ว่าถ้าเป็นทหารแบบประเภทอื่นเนี่ยก็จะไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับนอกเหนือจากการอัปเกรดก็จะมีการขยับ rank ด้วยนะครับใช้ Stone of Transcendence นะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเอ่ออย่างที่บอกครับทำได้เฉพาะทหารที่เป็นในส่วนของทหาร Transcendent ตรงนี้เท่านั้นนะครับต่อไปครับคนที่สามครับ อ่ะอันนี้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตผ่านนะเพื่อนๆคอมเมนต์ไม่ได้ถามเกี่ยวกับคำถามของตัวเกมนะครับ ไปครับคนที่สามอีกรอบหนึ่ง เป็นคุณ เอส เค นะครับ เอส เค เก้า นะครับ เอ็น เจ็ด เอ็กซ์ นะครับคำถามก็คือว่า ค่า penetration นอกจากกำไรแล้วนะครับสามารถหาจากตรงไหนได้อีกนะครับความสามารถของ pene ทำงานยังไงนะครับซึ่งอันนี้จริงๆมันค่อนข้างจะต้องละเอียดนิดนึงนะครับแต่ว่าต้องต้องอาจจะต้องทำเป็นคลิปแยกต่างหากเลยนะครับแต่ถ้าโดยคร่าวๆเนี่ยจริงๆเนี่ยค่า penetration เนี่ยมันมีที่มาได้หลายส่วนนะครับอย่าง effector เองเนี่ยก็ทำได้นะครับหรือว่าแม้กระทั่งพวกประดับที่ตีบวกสูงๆหลายๆอย่างก็ทำได้นะครับหรือการตี Extreme Upgrade เองก็ได้เหมือนกันนะครับคือค่า penetration เนี่ยส่วนมากนะครับก็จะได้กับพวกอุปกรณ์ระดับสูงนั่นแหละนะครับอาจจะเป็นในส่วนของอ่าอย่างกำไรเนี่ยก็ถูกต้องนะครับแล้วก็การตีบวก Extreme การตีบวกประดับนะครับประดับระดับสูงนะครับหลายๆอย่างที่แบบเป็นประดับ top top เนี่ยก็ได้ค่าเจาะเกราะเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็จะทำได้ค่อนข้างยากกว่าปกตินิดนึงนะครับยกตัวอย่างอยากเข็มขัดไฟบวกสิบห้าอย่างเงี้ยก็จะได้ค่าเจาะเกราะเหมือนกันนะครับหรือเราจะไปดูในส่วนของทางด้านขนนกอย่างเงี้ยนะครับเห็นว่าขนนกสิบห้าก็ได้เจาะเกราะเหมือนกันนะครับซึ่งพวกนี้มันทำค่อนข้างยาก อีกอย่างหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือพวกคอลเลกชันนะครับคอลเลกชันหลายๆส่วนเนี่ยก็ได้ค่าเจาะเกราะเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมากจะน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความยากของพวกคอลเลกชันตรงนี้นะครับก็จะมีแบบพวกทางด้านคอลเลกชันด้วยนะเจาะเกราะก็ stat ของเจาะเกราะได้มาค่อนข้างหลายที่นะนะครับในเกมแล้วก็พวกแบบอย่างในส่วนของพวกที่เป็นแบบมอไซค์คราฟอย่างเงี้ย epic ก็ทำได้นะครับ costume ก็ทำได้นะคนที่สี่ครั้งหนึ่งนะครับคำถามครับฟอสชิลคนงบไม่เยอะควรมี max rate เท่าไหร่ครับพื้นฐานเกมนี้คือห้าสิบแปดนะครับก็คือจากสร้อยนะครับประมาณสามใช่ไหม rune อีกสามนะครับเป็นหกแล้วก็กำไรอีกสองนะครับคือห้าสิบแปดแต่ถ้าเป็นไปได้คืออยากให้เป็นหกสิบขึ้นไปนะครับแต่โดยพื้นฐานคือห้าสิบแปดนะครับยินดีด้วยกับคุณธนพลนะส่วนท่านถัดไปนะครับเป็นท่านที่ห้านะ นะครับตอนนี้แหวน quest พวกแหวนแปดห้าไทเลนคิเลียนทำขายตลาดได้เลย ฐานใน YouTube ไม่มีเลยครับอ่ะอันนี้ก็ยังถือเป็นคำถามที่เกี่ยวกับตัวเกมนะครับคุณแตงซ่าเหรอนะครับคุณตังซ่ายินดีด้วยนะครับแหวนแปดห้า ร้อยห้านะครับคิลเลียนร้อยยี่สิบห้า ร้อยห้าสิบห้าในอนาคตเทมปงเทมปัสนะครับไม่ต้อง craft นะครับสามารถยัดลงตลาดได้เลยนะครับหรือใส่ได้เลยนะหลังจากที่เรา drop จากตัวดันมานะครับก็ปรับเป็นระบบที่ปรับมาใหม่นะครับให้สามารถขาย trade ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถถอดขายได้เรื่อยๆด้วยนะครับต่อไปครับคนที่หกนะครับ อนาคตทางเกมจะมีปรับ patch balance อาชีพไหมครับสวัสดีคุณบีมด้วยนะครับยินดีด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับก็ถ้าในพูดถึงในเรื่องของการปรับ patch balance เนี่ยอันเนี้ยจริงๆต้องถามทีมพัฒนานะผมเองก็ไม่ทราบในในเรื่องนี้เหมือนกันแต่นะครับแต่มีความมีผมนะอันนี้ผมคิดส่วนตัวนะว่ามีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าอาชีพอย่าง Warrior อย่างเงี้ยก็ยังไม่สามารถใช้ buff อาชีพอย่างเต็มที่นะครับในดันใหญ่ๆในอนาคตก็มีความเป็นไปได้นะครับมีความเป็นไปได้ต่อไปครับผู้โชคดีท่านที่เจ็ดนะครับ รอคลิปแบบนี้มานานแล้วครับแนะนำให้ดูละเอียดดีมากไว้เป็นแนวทางขอบคุณครับขอบคุณด้วยครับแต่ว่ายังไม่ตรงนะหมายถึงว่ายังไม่มีคำถามนะครับแต่ก็ขอบคุณเช่นกันนะครับไปครับท่านที่เจ็ดอีกรอบนึง กดการลงดันทุกๆห้ารอบระบบจะแจกอะไรบ้างครับการลงดันทุกๆห้ารอบเนี่ยมันจะมีดันประเภทตั้งแต่ดันหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้าส้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับขึ้นไปในอนาคตมันจะมีกล่องนะครับเป็นกล่องบอสพิเศษให้ลุ้นหนึ่งกล่องนะครับซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับตัวดันนะครับบางดันก็ไม่ให้บางดันก็ให้นะครับจริงๆบางดันเนี่ยหนึ่งรอบสองรอบก็มีของรางวัลพิเศษให้เหมือนกันนะแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยกล่องห้ารอบของทุกๆดันที่แบบที่มีกล่องนะครับเช่นกล่องกล่องหนึ่งร้อยสามสิบห้าเขียวหนึ่งร้อยสามสิบห้าส้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีลุ้นของทั้งหมดที่อยู่ในดันนะครับจอขาวจอแดงมอไซค์ rune อะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกของ rare ทั้งหมดในดันน่ะจะถูกอยู่ในกล่องนั้นก็คือเป็นกล่องสุ่ม item ทั้งหมดในดันนั่นเองนะครับยินดีด้วยกับคุณ A นะยังไงก็ทักมาในเพจได้อีกท่านหนึ่งนะครับอธิบาย skill amp กับ crit damage หน่อยครับเราควรเอา status ไหนเยอะก่อน ยินดีด้วยกับคุณ user เอ็กซ์ ห้า นะครับ เอ็กซ์ อี ห้า ไม่แน่ใจว่าเป็นใครแล้วแต่ว่าสามารถ cap มาได้นะครับตัว ค่า skill amp กับค่า crit damage เนี่ยมันเป็นตัวที่เอาไว้ขยาย damage ในการทำ damage ของตัวละครนั่นแหละตัว amp เนี่ยจะเป็นตัวขยาย damage พื้นฐานทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น damage ปกติ damage crit damage อะไรก็ตามเนี่ยมันจะผ่านการคำนวณค่า skill amp ก่อนนะครับก่อนที่จะไปคำนวณเป็น crit damage ซึ่ง crit damage จะเป็นค่าที่ damage แรงที่สุดในเกมนะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ย crit damage จะแรงที่สุดแต่มันจะแรงเฉพาะตอนที่มัน crit เท่านั้นนะครับเพราะว่า crit damage มันเป็นการเบิ้ล damage ให้แรงขึ้นไปนะครับถ้าถามว่าควรทำ status ไหนก่อนนะครับความสำคัญจริงๆเนี่ยเราต้องทำทั้งคู่นะแต่ถ้าทำอันไหนก่อนหลังเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ item ที่เราเลือกนะครับอย่างพื้นฐานเนี่ยอาวุธก็ crit เสื้อก็ amp อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือโดยมันมันอันนี้ตอบค่อนข้างยากเพราะว่าจริงๆผมเคยทำคลิปอธิบายไปแล้วแหละแต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยเราเลือก item จากจากตัวชิ้นชิ้นใดชิ้นหนึ่งไปเลยนะครับยกตัวอย่างอย่างอาวุธอย่างเงี้ยทำ crit จะง่ายกว่าชุดทำ amp มันง่ายกว่าใช่ไหมแต่ถ้าถามว่า status อันไหนต้องเยอะที่สุดเนี่ย มันแรงคนละแบบนะครับมันทำงานคนละแบบถ้าโดยพื้นฐานที่นิยมกันแต่ว่าไม่ได้ดีที่สุดนะแต่ที่นิยมก็คือ critical damage นะครับจะเยอะกว่า amp ประมาณสองเท่านะครับ สองถึงสาม เท่าประมาณนั้นนะครับต่อไปครับเพื่อนๆคนที่เก้านะครับ คุณวงศกรเนาะนะครับวิต้นเกมควรมีเซตอ่ามี max cri ประมาณเท่าไหร่ครับพื้นฐานเหมือนกันคือ ห้าสิบแปด นะครับ max cri พื้นฐานของทุกอาชีพคือ ห้าสิบแปด แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ ตามงบประมาณนะครับคนสุดท้ายนะครับคนที่สิบ Nation War มีอะไรดีครับทำไมคนถึงลงนะครับยินดีด้วยกับคุณมอเกมนะเอ่อ Nation War มีอะไรดีทำไมถึงลงจำเป็นต้องลงไหมเอาเรื่องจำเป็นก่อนนะครับเอ่อเอาเอ่อถ้าถามว่าจำเป็นไหมเนี่ยมันก็จำเป็นในอนาคตนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของแต้มนะครับที่เป็นในส่วนของ ดับเบิลยู อี เอ็กซ์ พี นะครับอย่างในการลง Mission War เนี่ยมันจะได้นะครับ ดับเบิลยู อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมที่อยู่บริเวณซ้ายมือนะครับ ดับเบิลยู อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเพื่อนๆสามารถนำไปแลกเป็นคลาสชื่อเสียงได้นะครับ Honor Point ซึ่ง Honor Point เนี่ยยิ่งเยอะนะครับยิ่งทำให้ตัวละครเราถึกขึ้นนะครับมีความถึกที่มากขึ้นลงดันก็จะง่ายขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ตัวคลาสตัวละครเนี่ยไอ้คลาสตรงเนี้ยนะครับก็มีผลต่อการเลือกใช้ไอเทมบางอย่างนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของคลาสมาเกี่ยวข้องด้วยที่สำคัญคือในอนาคตนะครับมันจะมีระบบ Merit ที่จะถูก มีให้ใช้งานมากกว่านี้นะครับ ตัวเหรียญ Merit ตรงนี้นะครับมันจะได้เยอะจากการลง war เป็นหลักซึ่งการลง war เนี่ยมันจะช่วยทำให้ merit ตรงนี้มันขยับขยายไปได้ไกลนะครับและยิ่งตัวละครที่มี merit เยอะเนี่ยจะทำให้ตัวละครนั้นมีความสามารถในการใช้งานที่สูงกว่าตัวละครทั่วไปนะครับอันนี้คือตัวของ merit แต่ว่าถ้าถามว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงลง war มันก็จะมีในส่วนของระบบพวกนี้ด้วยกับส่วนบางบางส่วนนะครับชอบเล่นในส่วนของสงครามชอบเล่นในการ พี วี พี ก็จะเป็นลง war กันเป็นหลักด้วยเช่นกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะคัดคำถามที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจในคลิปนี้ออกมาตอบให้อีกเซตหนึ่งแล้วกันนะครับคำถามแรกนะครับที่นอกเหนือจากการแจก item code เนาะนะครับปีกนะครับหาได้จากไหนตัวปีกนะครับสามารถทำได้จาก quest level หนึ่งร้อยสามสิบนะครับซึ่งมันจะอยู่ใน quest แบบ quest เอ่อ quest ปกติอะ quest รองนะครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะเพื่อนๆเป็น quest ที่เมืองพอร์ตลักนะครับ ยัดสมุด พี วี อี และ พี วี พี มีผลยังไงครับถ้าสมมุติเราลง พี วี พี ไม่มีผลใช่ไหมครับในส่วนของเอ่อถ้าลง พี วี อี ไม่มีผลถูกไหมครับ อันนี้เนี่ยผมพอจะเข้าใจคำถามของของเพื่อนท่านนี้อยู่นะก็คือในส่วนของสมุดที่เป็นในส่วนของ พี วี อี กับ พี วี พี เนี่ยมันทำงานต่างกันนะครับอย่างสมุดที่เป็น พี วี พี ก็จะมีผลกับการตีคนเท่านั้นนะครับในการลง war ในการ พี วี พี หนึ่ง หนึ่ง อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าสมุด พี วี อี เนี่ยจะมีผลกับการลงดันหรือว่าตีมอนตาม map ตีบอสตาม map เท่านั้นนะครับ อยากทราบช่วงพลังของคนส่วนใหญ่ประมาณ สองแสน ถึง สามแสนห้าหมื่น ว่าวันหนึ่งต้องทำอะไรบ้าง ลงดันฟาร์ม map อยากให้นำสิ่งที่ต้องทำและคุ้มในรายวันเพื่อตัวละครเติบโตนะครับ คือด้วยความที่สเกลพลังเราอ่ะมันมันยังไม่ได้สูงมากนะครับ dungeon รายวันส่วนใหญ่ เช่นดันใจเขียว หรือว่าดันปีกดันงูอย่างเงี้ยมันอาจจะยังทำไม่ได้ ซึ่งอันเนี้ยดันปีกเนี่ยผมอย่างที่บอกเนาะเราเราคุยกันไปเยอะแล้วนะโหค่อนข้างเสียดายมากที่ลงไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าถามว่าทำอะไรบ้างนะครับอย่างตัวละครเด็กผมค่าพลัง สามแสนนะสิ่งที่ผมว่าทำในหนึ่งวันนะครับคือผมลงดันนะครับอย่างดันฟรีที่ได้จาก Arc Gem นะครับหรือว่าดันฟรีที่ได้จากการแบบแลกคูปองหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยนะครับผมจะลงให้ครบดันส่วนใหญ่ที่ผมลงก็จะเป็นแบบพวกดัน ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้าส้ม ร้อยสามสิบห้าเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับร้อยสามสิบห้า ดันส่วนใหญ่ที่ผมลงก็จะแบบเป็นดัน ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้าส้มอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นดันพวกนั้น ที่เหลือนะครับเข้าป่านะครับฟาร์ม map นะครับเป็น Lakeside ก็ได้ Mutant Forest ก็ได้นะครับที่ไหนก็ได้ที่เราสามารถเคลียร์มอนได้ไวนะเพราะว่าในช่วงต้นเนี่ย dungeon ที่เราสามารถ auto ได้เนี่ยมันตัวเลือกไม่เยอะและต้นทุนมันค่อนข้างสูง แต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับหาปาร์ตี้นะครับลงพวก ร้อยสี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าแมลง ร้อยสามสิบห้าเขียวอะไรเงี้ยก็จะช่วยให้ตัวละครเราเติบโตได้ไวกว่า เพราะว่าการลงดันเป็นปาร์ตี้เนี่ยมันก็มีการแชร์ของถึงแม้ว่าของจะไม่ได้แพงมาก แต่ว่ามันก็เป็นทางเลือกที่ดีสุดใน patch นี้ตอนนี้นะครับเป็นว่าโดยพื้นฐานประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆเพราะว่าเอาจริงๆคือตอนแรกผมว่าจะไล่ให้หมดแหละแต่พอผมมานั่งดูเวลาที่ผมอัดคลิปนี้ไปเนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวต้องไปซอยไปตัดอีก เอาเป็นว่าเพื่อให้คลิปนี้กระชับแล้วก็ไม่ยืดเยื้อจนเกินไปเดี๋ยวที่เหลือผมอาจจะทำเป็นคลิปแยกต่างหากให้ละกันเนาะสำหรับคำถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาสำหรับใครที่อยากจะตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวเกมหรือว่าคำถามข้อมูลเกมบางส่วนเนี่ยก็ทิ้งตัวคำถามไว้ได้เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกต่างหากให้อีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปแล้วก็คอนเทนต์มันจะมั่วกันไปหมดพอเผื่อไว้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่มาดูในคลิปถัดไปจะได้แยกกันดูง่ายด้วยนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผมบ๊ายบาย